สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการมาอัปเดตในส่วนของโปรโมชั่นของอ่าเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS ระบบ วัน ทู Call นะครับเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจ สำหรับช่วงพิเศษของวันที่ สองถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับผู้เปิดใช้งานใหม่นะครับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อเบอร์ใหม่เท่านั้นหรือ ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS วัน ทู Call ทั่วทั้งประเทศนะครับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ก็คือเหมือนกันทั้งประเทศสมัครได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แบบเติมเงิน รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจเน็ตเสริม แล้วก็แพ็กเกจเสริมโทรนะครับซิมที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ตามที่เห็นในรูปนี้ไม่ว่าจะเป็นซิมเดอะวัน ซิมโซเชียลซิม ซีดซิมสุดคุ้มซิมคู่กันนัมเบอร์นำโชคหรือจะเป็นซิมพม่าซิมกัมพูชาแล้วก็ซิมอันนี้ นะครับอันนี้ลัคกี้อะไรเนี่ยนะครับ lucky number lucky อะไรเนี่ยอ่าส่วนซิมที่สมัครไม่ได้นะครับซิมที่สมัครไม่ได้ก็คือซิมทูอันนี้เอฟรีใช่ไหมผมไม่ได้ขายซิมเครือข่ายนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมไม่รู้จักซิมนี้ว่ามันชื่อซิมว่าอะไรนะครับซิมนี้ที่สมัครไม่ได้ส่วนซิมที่เห็นตามรูปก็คือสมัครแพ็กเกจได้หมดเลยนะครับกับโปรโมชั่นแพ็กเกจเป็นสูเป็นตัวเน็ตสี่เมกนะครับเหมือนกับ ดี แท็ก ที่ออกมาคลิปก่อนนะครับสี่เมกไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีส่วนเกินนาทีละเก้าสิบเก้าสตางค์ยังไม่รวมภาษีรวมภาษีก็คือนาทีละหนึ่งบาทสำหรับส่วนเกินสิบห้านาทีแรกโทรฟรีอายุการใช้งานสามสิบวันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เหลี่ยมโทรออกแค่นี้พอนะครับแค่นี้พอแหละนะครับอ่าตัวที่เป็นรหัสคนขายนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกรหัสคนขายไม่ต้องใส่นะครับใส่แต่ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับเพียงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็ใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยย้ำว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS วัน ทู Call ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่อันนี้ตอนนี้ ไม่แน่ใจว่ามันยังมีซิมฟรีอยู่อีกไหมนะครับติดต่อที่ศูนย์บริการของ AIS ดูว่าซิมฟรียังมีอยู่อีกไหมถ้าไม่มีแล้วก็จ่ายค่าซิมแค่นั้นแหละนะครับค่าซิมก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับค่าซิมห้าสิบบาทสำหรับพื้นฐานทั่วไป แล้วก็จ่ายค่าเน็ตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เป็นสองร้อยบาทสุทธิจบแน่นอนนะครับ ใช้ได้ทั่วประเทศสมัครได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ทุกจังหวัดเลย หาซื้อกันได้เลยนะครับ ระยะเวลาเพียงแค่ ถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นแบบพิเศษพิเศษแบบนี้ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบเดือนนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินาน สิบสอง รอบนะครับ เงื่อนไขเขาบอกว่าแพ็กเกจเสริมเน็ตรับสิทธิ์ภายใน เจ็ด วันนับจากจากวันที่การเปิดเบอร์ และก็จะสมัครสมัครได้เพียงแค่ หนึ่ง โปรต่อ หนึ่ง เบอร์แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือแบบพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ก็คือว่าเราก็จะต้องสมัครภายใน เจ็ด วันของการเปิดเบอร์ หรือว่าสมัครภายใน เจ็ด วันของการย้ายค่ายสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน เจ็ด วันไปแล้ว เราก็สมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆก็คือว่าเปิดเบอร์ใหม่ปุ๊บแล้วก็สมัครได้เลย เปิดเบอร์ใหม่ปุ๊บแล้วก็สมัครไปเลยนะครับ อันนี้ได้แน่นอนชัวร์แน่นอน หรือย้ายค่ายเสร็จปุ๊บ ก็สมัครได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไว้ เดี๋ยวถ้าปล่อยไว้เราลืม มันอาจจะเกินวันกำหนด เจ็ด วันไปนะครับ เราก็สมัครไม่ได้ บอกต่อได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ของ เอ ไอ เอส ในระบบ วัน ทู Call สำหรับหลายๆท่านที่รอคอยกันอยู่นะครับ ไปซื้อซิมตามร้านทั่วๆไปได้เลยนะครับ ร้านลูกตู้ทั่วๆไป ร้านในเซเว่นผมไม่แน่ใจว่าเขาขายซิม เอ ไอ เอส วัน ทู Call ไหมนะ <laughs> นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือไม่ แต่ถ้าเป็นร้านลูกตู้ทั่วๆไปอ่ะคุณผู้ชมหาซื้อซิมมาได้เลย ซิมตามในรูปที่เห็นสมัครแพ็กเกจได้แน่นอนทุกซิมนะครับ ตามในรูปที่เห็นตอนเนี้ยก็ เปิดเบอร์เสร็จเรียบร้อยให้ร้านเปิดเบอร์ลงทะเบียนเปิดเบอร์ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก่อนที่จะเติมเงินต้องปิดเน็ตปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับ แล้วก็ กดรหัสดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก ส่วนร้านค้านะครับ ร้านค้าก็ก็จะกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามตามด้วยรหัสคนขายสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก หรือร้านค้าจะสมัครผ่านแอป Easy เอ ไอ เอส Easy App ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับร้านค้า แต่ตรงนี้สำหรับลูกค้าก็กด รหัสธรรมดาไปเลยนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขนิดนึงนะครับ เงื่อนไขของแพ็กเกจเสริม เขาบอกว่า สิทธิ์การใช้งานแพ็กเกจเสริมสามารถใช้งานได้หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็คือสมัครเสร็จกดรหัสเสร็จปุ๊บโทรออกเสร็จปุ๊บรอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานได้เลย สอง สิทธิ์การใช้งานอินเทอร์เน็ตใช้ได้ตามอายุการใช้งานของแพ็กเกจที่กำหนดก็คือ สามสิบ วันต่อหนึ่งครั้ง สาม เศษของนาทีคิดเป็นหนึ่งนาที ต่อการโทรแต่ละครั้ง อันนี้ก็ สมมติว่าเราโทรไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาก็ปัดขึ้นไปเป็นหนึ่งนาทีนะครับ แต่สิบห้านาทีแรกฟรีสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นส่วนนาทีที่สิบหกเป็นต้นไปก็นาทีละหนึ่งบาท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  สี่ อัตราค่าบริการแพ็กเกจรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ค่าบริการการโทรส่วนเกินและนอกเครือข่าย เป็นอัตราที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็คือว่าตัวเน็ตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย รวมภาษีแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้วนๆดิบๆเลย ส่วนการโทร ส่วนเกินน่ะนาทีละหนึ่งบาทรวมภาษีถ้าไม่รวมภาษีก็เก้าสิบเก้าสตางค์ นะครับทีนี้สิทธิ์การใช้งานและอัตราค่าบริการที่กำหนด สำหรับการใช้งานภายในประเทศและการใช้งานปกติเท่านั้นก็คือการโทรหรือการเล่นเน็ตปกติการโทรภายในประเทศ แค่นั้นเองนะครับคือโทรเบอร์บ้านโทรเบอร์มือถือปกติแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการโทรไปเบอร์พิเศษอันนี้ก็ต้องเสียเงินนะครับอย่างเช่นโทรไป call center ของบางค่ายเราก็จะต้องเสียเงินนะครับ หก เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานคุณภาพการให้บริการและเพื่อให้ผู้ใช้บริการโดยรวมสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการบริหารจัดการเครือข่ายตามความเหมาะสมเช่น จำกัดหรือลดความเร็วในกรณีที่พบว่ามีการรับส่งข้อมูลในปริมาณที่มากอย่างต่อเนื่องอันนี้ เอ ไอ เอส เขากำหนดเงื่อนไขแล้วนะ เอ ไอ เอส เขากำหนดเงื่อนไขแล้วว่าถ้าเราเอามาใช้งานที่ เขาเขาเห็นว่าเบอร์เน็ตของเราเบอร์เนี้ยใช้งานแบบมาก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 อย่างต่อเนื่อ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 งเขาอาจจะลดความเร็วของเราลงนะครับเพื่อไม่ให้ไปกระทบต่อความเร็วของคนอื่นอันเนี้ยเขากำหนดเงื่อนไขแล้วนะ เอ ไอ เอส เขากำหนดเงื่อนไขแล้ว การใช้งาน แบบ BitTorrent อ่าเนี่ยใครจะเอามาโหลดบิตเนี่ยถ้า เอ ไอ เอส เขาตรวจพบเขาก็จะลดความเร็วลงนะครับอันนี้อันนี้คือคือเงื่อนไขของเขาเราต้องอ่านให้ดี การแชร์เน็ตผ่าน hotspot อันนี้ถ้าเกิดว่าใช้ hotspot มากๆเนี่ยนี่ เอ ไอ เอส เขาก็มีปัญหาแล้วนะ เอ ไอ เอส เขาก็ลดความเร็วเราลงแล้วนะ การดาวน์โหลดและหรืออัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ หรือใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือมีการใช้ซึ่งส่งผลกระทบที่หรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อผู้ใช้บริการรายอื่นหรือกระทบต่อเครือข่ายการให้บริการโดยรวมของบริษัทเพราะฉะนั้นข้อที่หกนี้อธิบายแบบเข้าบ้านๆเลยก็คือว่าถ้าเราเอามาใช้ในการใช้โปรแกรมโหลดบิตหรือจะเอามาใช้ในการปล่อย Wi-Fi Hotspot การดาวน์โหลดการส่งไฟล์อัพไฟล์ที่เป็นขนาดใหญ่ แบบตลอดทั้งวัน หรือการเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ที่มีการใช้งานเน็ตเยอะๆทั้งวันทั้งคืนนะครับ ดี แท็ก ถ้าเออไม่ใช่ ดี แท็ก เอ ไอ เอส ถ้าเขาตรวจพบเขาก็จะลดความเร็วลงนะครับลดความเร็วเราลงอัตโนมัติทันทีจากเน็ตไม่อั้นเขาก็จำกัดให้เราทันทีนะครับนี่คือเงื่อนไขของโปรโมชั่นแพ็กเกจของ เอ ไอ เอส ที่ ออกมาสำหรับแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะรวมไปถึงแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวอื่นๆ ที่เราเคยสมัครกันมานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตรวจพบว่าเราเอามาใช้ในการโหลดบิต เอามาใช้ในการปล่อย hotspot กันทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบปล่อยหนักๆอ่ะนะครับ เอามาเล่นแบบหนักๆเนี่ย ถ้าเขาตรวจพบตรวจเจอ เขาก็จะลดความเร็วเราลง เพื่อที่จะไม่ให้ไปส่งผลกระทบต่อเน็ตคนอื่นที่มันอาจจะส่งผลว่าช้าๆ อืดๆ อะไรเนี่ย เพื่อไม่ให้กระทบต่อคนอื่นนะครับ หรือเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเครือข่ายชุมสายของเขานะครับ นี่คือเงื่อนไขที่เราจะต้องอ่านให้ละเอียดนะครับ ของ เอ ไอ เอส เขากำหนดมาลักษณะอย่างนี้ แต่ของเหมือนที่ผมทำคลิปของ อ่า ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ผมไม่เห็นนะครับว่าเขากำหนดรายละเอียดว่าเอามาใช้หนักๆเนี่ย อาจจะลดความเร็วลงอะไรเนี่ย แต่ผมยังไม่เห็นของ ดี แท็ก นะ แต่ แต่ที่เห็นตอนนี้ก็คือของ เอ ไอ เอส อันนี้ไม่ได้โจมตี เอ ไอ เอส นะครับ แต่เราอ่านตามความเป็นจริงที่เขา อ่า เขียนมานะครับ เขาบอกมาแบบนี้เราก็ต้องอ่านอย่างนี้ เราต้องชี้แจงให้ลูกค้าทราบแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ คือบางร้านเนี่ย อันนี้ไม่ได้โจมตีร้านนะ คือบางร้านเนี่ยเขา เขาเพียงแค่ขายเฉยๆ แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดที่มันลึกซึ้งลงไปนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขของแพ็กเกจต่างๆเนี่ย บางร้านเขาไม่ได้อธิบายรายละเอียด เพราะฉะนั้นบางทีลูกค้าเอาไปใช้แบบหนักๆ แล้วอยู่ๆ เอ เครือข่ายของ เอ ไอ เอส เนี่ยเขาลดความเร็วลง ทำให้ลูกค้าใช้งานไม่สะดวกอะไรเงี้ย ก็เราต้องอธิบายลูกค้านะครับ อธิบายลูกค้า เห็นไหมล่ะ บอกว่า เอ ไอ เอส เขามีเงื่อนไข เห็นไหมล่ะ เนี่ย ก็คือเราต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีๆ แล้วเราต้องอธิบายรายละเอียดให้ลูกค้าด้วย บางร้านสักแต่ขายอ่ะ บางร้านสักแต่ขาย ผมใช้แบบนี้เลยนะ บางร้านสักแต่ขายแต่ไม่อธิบายรายละเอียดนะครับ ขายไปอย่างเดียว เน้นขายอย่างเดียว แต่ไม่อธิบายรายละเอียดให้ลูกค้าทราบก่อนที่จะขายเลย ว่ามันมีรายละเอียดอะไรอย่างไง ยังไง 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 นะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมก็ถ้าจะ ถ้าจะเอามาใช้งานแบบหนักๆอ่ะ ควรที่จะใช้เครือข่ายอื่นน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่า ดี แท็ก เขาไม่ได้เขียนรายละเอียดตรงนี้ แต่ผมคิดว่า ดี แท็ก เขาน่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเอามาใช้งานหนักๆนะ น่าจะนะ น่าจะ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ตามเนื้อผ้าที่เราเห็นตอนเนี้ย ก็คือ เอ ไอ เอส เขากำหนดมาลักษณะแบบนี้ อันนี้ไม่ได้โจมตี เอ ไอ เอส นะครับ ก็คือ เอ ไอ เอส เขาเขียนมาแบบนี้ เราก็ต้องพูดกันไปตามเนื้อผ้าตามที่เขาเขียนมาตอนนี้ เราจะต้องอธิบายให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้ก็ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ติดต่อกันได้เลย ทุกจังหวัดที่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นในตัวนี้กันได้เลยนะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการที่จะได้แบบ สิบ เมก สองร้อย บาทนะครับ สิบ เมก สองร้อย บาทเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ต้อง ต้องติดต่อจากร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูลหรือ สอง เมก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ติดต่อหาซื้อจากร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูลและเอาไปใช้ที่จังหวัดไหนก็ได้ แต่โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้สมัครได้ทุกจังหวัดใช้ได้ทุกจังหวัด แต่ตัว ราคาพิเศษตัวโน้นนะครับ ก็คือต้องซื้อซิมจากร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูล แล้วก็ เอาไปใช้ที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นที่ว่านะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นใต้ดินของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับมีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นนะครับเป็น แบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับสองเมกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามสิบวันแต่ต่อได้หกรอบอันนี้ต่อได้สิบสองรอบนะครับต่อได้สิบสองรอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ต่อได้สิบสองรอบแต่โปรใต้ดินตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อได้หกรอบหนึ่ง สี่เมกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อได้หกรอบนะครับแล้วก็สองอ่าสิบเมกสองร้อยบาทสามสิบวันอันนี้ต่อได้สิบสองรอบเช่นกันนะครับถ้าจะเอาตัวสิบเมกสองร้อยบาทตัวนี้นะครับท่านจะต้องติดต่อร้านที่อยู่ในจังหวัดสตูลได้ทุกร้านเลยนะครับแล้วก็ซื้อซื้อมาเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับทุกร้านในจังหวัดสตูลท่านสามารถที่จะติดต่อขอซื้อซิมกันได้เลยหรือจะติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้นะครับเขาลงโฆษณากับเราอยู่ในช่วงช่วงนี้นะครับศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ไม่ใช่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หก แปด สาขามานังสาขาลังงดสาขาควนกะหลงสาขาพัทลุงกำลังจะเปิดสาขาใหญ่กำลังจะเปิดธุรกิจในเครือก็คือร้านสราวุธโมบายนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อขอซื้อซิมกันได้เลยนะครับอันนี้ค่าซิมสี่ร้อยบาทแล้วก็ไปรวมกับค่าเน็ตต่างหากนะครับเบอร์ธรรมดาค่าซิมสองร้อยบาทเอาไปรวมกับค่าเน็ตแล้วก็ส่งฟรีนะครับเป็น แพ็กเกจโปรโมชั่นใต้ดินนะครับหาซื้อได้ที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้นร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เข้าลงโฆษณากับเราในคลิปคลิปนี้นะครับ ค่าโฆษณาในคลิปของผมนะครับคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับค่าโฆษณาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นนะครับค่าลงโฆษณาคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทเผื่อท่านใดสนใจที่จะติดต่อลงโฆษณานะครับศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า เก้า แปด ติดต่อมาที่ผมโดยตรงกันได้เลยนะครับสำหรับการติดต่อขอลงโฆษณาในคลิปของผมนะครับ เรามาดูย้ำตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแพ็กเกจโปรโมชั่นของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส ระบบ วัน ทู Call นะครับสมัครได้ทั่วทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ หรือจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับหรือมามาใช้ เอ ไอ เอส ระบบเติมเงินเนี่ยซิมที่สามารถจะสมัครได้ก็คือตามในรูปเลยไม่ว่าจะเป็นซิมเดอะวันซิมโซเชียล ซิมซีดซิมสุดคุ้มซิมคู่กันซิมนัมเบอร์นำโชคซิมพม่าซิมกัมพูชาหรือจะเป็นซิมอีกสามซิมตัวนี้นะครับก็สามารถสมัครได้ซิมที่สมัครไม่ได้ก็คือซิมตัวนี้ซิม ทู เอฟ ฟรีใช่ไหมนะครับก็คือสมัครไม่ได้ซิมนี้ซิมเดียวที่สมัครไม่ได้นะครับคุณผู้ชมให้ร้านเขาเปิดเบอร์ให้แล้วก็ให้ร้านเขา ลงทะเบียนให้เสร็จสรรพนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปิดเน็ตปิดอะไรก่อนนะครับแล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบสี่เมกไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย การโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาที ส่วนเกินนาทีละหนึ่งบาท เพราะฉะนั้น สิบห้า นาทีว่างวางโทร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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจ กดรหัสดอกจันหนึ่งเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ สมัครภายใน เจ็ด วันของการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเปิดเบอร์ปุ๊บแล้วก็สมัครปั๊บเราก็จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เผื่อเราลืมมันอาจจะไม่เข้าแพ็กเกจตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากในช่วงนี้ เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ